จองตั๋วผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะทำไมล่ะนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าสิ่งที่คนไทยไม่เหมือนกับชาติอื่นๆ คือ ชื่อก็ยาว นามสกุลก็ยาวค่ะนะคะ ชื่อยาวนามสกุลยาวมากๆนะคะ เวลาเราจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่สำคัญเลยหัวใจเลยคือ ดูวันเดินทางให้ถูกต้องถูกเดือนด้วยเดือนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่ภาษาไทยนะ ดูให้ดีนะคะจะระหว่าง June กับ July เนี่ยคนผิดเยอะมากนะคะ June คือมิถุนา July คือกรกฎาแบบนี้นะคะอ่าคุณต้องดูเดือนให้ถูก ปีพศ ดูให้ถูกด้วย เพราะว่าอะไรคะ ตั๋วสามารถจองล่วงหน้าก่อนเดินทางได้ หนึ่ง ปีเลยนะคะ บางสายการบิน หนึ่ง ปี บางทีจองผิดปีนะคะอ่านะคะ มีโปรโมชั่นออกมาด้วยความรีบนะคะ เดี๋ยวกลัวไม่ได้โปรโมชั่น โอรีบจองนะคะ จองผิดปีนะคะ จองผิดเดือนนะคะหาแล้วก็ชื่อนามสกุลดูให้ครบทวนให้เรียบร้อยก่อนกดจ่ายตังค์ บางคนนามสกุลยาวยาวใส่ไม่หมดนะคะจองออนไลน์ไม่ได้ ต้องไปจองตรงกับสายการบินเท่านั้น รู้สึกจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัวอักษรนะคะตัว เอ บี ซี เนี่ย ยี่สิบเจ็ด ตัวอักษรนะคะ ถ้ายาวเกิน ยี่สิบเจ็ด ตัวอักษรทั้งชื่อและนามสกุลคุณต้องซื้อตรงกับสายการบิน ไม่เช่นนั้นระบบในการคลีในออนไลน์มันจะไม่ไม่ทำงานให้คุณ เพราะว่ามัน error มันยาวเกินไปนะคะ ก็ต้องติดต่อตรงกับสายการบินเอานะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเมืองที่ไปนะคะ เมืองจีนชื่อใกล้เคียงกันเยอะมากเลยนะคะขอบอกเลยนะคะ ถ้าไม่ชัวร์ไม่จริงไม่แบบไม่ชัวร์ไม่ใช่นะคะ จ้างมืออาชีพจองไปนะคะ เพราะเขาคิดค่าบริการไม่ได้แพงเดี๋ยวคิดใบละประมาณห้าร้อยบาทสามร้อยบาทประมาณนี้แหละเทือกๆนี้แล้วแต่นะคะหากเช่นหนานหนิงกับนันกิง ถ้าไม่เข้าใจจะไปผิดที่นะคะนันหนิงนี่อยู่กวางสีนะคะนันกิงนะคะอ่านั่นเขาจะอยู่นะคะอ่าใกล้ๆเซี่ยงไฮ้นะคะอ่าแต่ชื่อเขาใกล้เคียงกัน ถ้าคุณจองผิดชีวิตเปลี่ยนอย่างไรนะคะ ไปลงผิดสนามบินแล้วนะคะ และตั๋วเครื่องบินบอกให้เลยนะคะ ในยุคนี้สมัยนี้ low cost เยอะนะคะ ราคาโปรโมชั่นแยะนะคะ ถ้าคุณจองผิดนะคะ หรือทำอะไรผิดก็แล้วแต่ เปลี่ยนแปลงแก้ไข นะคะ ยกเลิกจ่ายตังค์อย่างเดียวนะคะใช้เงินในการแก้ปัญหาอย่างเดียวไม่มีฟรีนะคะ
Oh no!
ไม่มีฟรี แต่หมายเลขพาสปอร์ตเนี่ยนะคะ ถ้าผิดสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพราะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณถูกต้องนะคะ แต่หมายเลขพาสปอร์ตถ้าผิดนะคะ ติดต่อสายการบินนะคะ เขาอาจจะช่วยเปลี่ยนให้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะแต่นอกนั้นเสียตังค์หมดเลยนะคะ ก็มาบักมาเตือนนะคะ คนที่อุ๊ยฉันเก่ง <laughs> ฉันทำเองได้ ไม่ง้อบริษัททัวร์ไม่ง้อคนที่ต้องจ่ายตังค์ให้เขาทำให้นะคะ อันนั้นไม่ว่านะคะ แต่มาบอกเคล็ดลับให้ว่าดูให้ดีนะคะ ตรวจให้ดี อย่าไปตาลายแล้วบางคนจองเยอะๆหลายๆคนค่ะตาลายค่ะ ขาด A บ้างเกิน A บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนไทยนะคะนามสกุลนะคะ ชอบแบบยาวมากเลยนะคะแอดนะคะทำไมถึงจองเก่งค่ะเพราะแอดเคยทำงานด้าน ticketing มานานค่ะนะคะผิดมาเยอะค่ะรับผิดชอบเองนะคะหามาแยะนะคะประสบการณ์เลยเยอะนะคะ <laughs> ขอบอกก่อนคือบาดเจ็บมาก่อนนะคะถึงได้เป็นมือโปรในการจองตั๋วนี่แหละค่ะนะคะอ่าเอาแล้วเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะคิดถึงเมืองจีนคิดถึงเรา Nihao China ค่ะ